สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนในช่องสาวแอ้วมหาเฮงนะคะ พี่น้องจ๋ามาพ้อพบกันในมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อจ้า หลังจากที่สาวแอ้วบ่ได้มาอัดคลิปหลายมื้อเนื่องจากก็มีธุระหลายนะคะ พี่น้องจ๋ามีแต่แขกนะคะมาหามาเยี่ยมมาเยือนอยู่ร้านนะคะ มาคุยกับสาวแอ้วนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอ้วก็เลยแบบต้องคุยกับเพิ่นซะก่อนก็เลยสิอัดวิดีโอยามใดก็มีแต่แขกเพิ่นมาหานะคะ ก็เลยเออ คุยกับเพิ่นแหน่นะคะ ก็เลยเป็นสรุปว่าบ่ได้อัดนะคะมื้อนี้นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีของสาวแอ้วแล้วสาวแอ้วสิเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่สถิติเพิ่นเข้าสองงวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สามจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นอ่าการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปแหน่เด้อพี่น้องจ๋าคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปของสาวแอ้วเนาะพี่น้องกดให้แหน่เด้อตอนนี้การติดตามสิครบพันแล้วยังบ่ครบพันดอกได้เจ็ดร้อยกว่าก็ยังดีนะคะ พี่น้องจ๋าเจ็ดร้อยกว่าแล้ว สัญญาว่าถ้าครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ การลงคลิปจะลงให้ทุกวันสิมาสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ซุมื้อนะคะ พี่น้องจ๋าตื่นเช้าขึ้นมาสิเห็นสาวแอ้วมานั่งเว้าแว่ๆๆจั่งซี้ล่ะซุมื้อเนาะคันครบ หนึ่งพัน นะคะ ผู้ใดอยากเห็นหน้าสาวแอ้วอยากคุยนำสาวแอ้วนะคะ สาวแอ้วครบพันมื้อใดสาวแอ้วสิมาเว้ากับพี่น้องปองปายซุมื้อตอนนี้ก็เอาเป็นระยะเวลาที่แบบเว้นมื้อไปซะก่อนนะคะก็หาโอกาสที่จะมาคุยนำซุมื้ออยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังบ่ครบ หนึ่งพัน นะคะก็ถึงบ่ครบ หนึ่งพัน ก็พยายามที่สิเข้ามาอยู่นะคะ แต่คันครบ หนึ่งพัน มื้อใดก็คือแบบว่า พี่น้องเอ๊ยสิตื่นแต่เช้ามานั่งหน้าตาเฮ็ดพ้อว้อพ้อพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางช่อง <laughs> พี่น้องเว้าแล้วก็หัวเนาะแต่อยากหัวอ่ามื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋าอาจารย์เซียนเจ๊กนะคะ ได้ให้แนวทางตัวเลขมานะคะ พี่น้องจ๋าก็บ่หลายหางดอกบ่หลายหางคือสาวแอ้วดอก สาวแอ้วสิกระซิบว่าแนวทางของอาจารย์เสือเจ๊กคือกันกับแนวทางสาวแอ้วแต่แนวทางสาวแอ้วช่วงนี้จะตัวเลขจะหลายนะคะ แนวทางสาวแอ้วเข้าแล้วหกงวดติดงวดที่เจ็ดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าของอาจารย์เสือเจ๊กก็เข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะได้นำไปพิจารณาไปเบิ่งนะคะ เพื่อสิมีโชคในช่องสาวแอ้วนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อสิมีโชคกับอาจารย์เสือเจ๊กนะคะ ที่เพิ่นเอาแนวทางมาให้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้ติดตามในช่องสาวแอ้วเนาะเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ พี่น้องจ๋าผู้ใดอยากมีโชคนะคะก็เบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสือเจ๊กได้นะคะ พี่น้องจ๋าเพิ่นจะเอามาแบ่งปันซุงวดนะคะอ่าอาจารย์เสือเจ๊กคืออนุญาตสาวแอ้วได้เอาตัวเลขแนวทางมาปล่อยให้พี่น้องเบิ่งในงวดนี้นะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องก็เข้ามารับชมติดตามไว้เด้อพี่น้องจ๋า อ่า นี่เด้อ แนวทางของอาจารย์เสือเจ๊กนะคะสาวแอลเขียนผิดเด้นี่ เข้ามาแล้วสองงวดติดงวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลกสิตาแนมเบิ่งลูกค้าเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าอัดอยู่ร้านนะคะ พี่น้องเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะอันนี้สาวแอลเขียนผิด ว่าเขามาแล้วงวดที่สามเพิ่นว่าฝ่าวโหดเนาะเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่สามอาจารย์เสือเจ๊กเพิ่นให้แนวทางเลขสามตัวมาสองแปดหกกับสองแปดห้าเด้อพี่น้องจ๋าเลขสองตัวให้แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหกหลักบนนะคะ อันนี้หลักบนนะคะ เด่นเด่นนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นเด่นเน้นก็คือแปดห้ากับแปดหกเด้อจ้า เน้นว่ากลับด้วยนะคะบ่กลับตับสิแตกพี่น้องจ๋าเลขหลักล่างนะคะ พี่น้องจ๋ามาชมเลขหลักล่างกันเลยนะคะ มีศูนย์มีหกมีสามนะคะ เลขสามตัวอาจารย์ให้มาหกศูนย์ หกสาม ศูนย์สามนะคะ เน้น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 นะคะ พี่น้องจ๋าฟังดีๆเด้อเน้นเน้นคือหกศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋าให้กลับด้วยนะคะบ่กลับตับสิแตกนะคะ พี่น้องจ๋า อาจารย์เสือเจ๊กนะคะ พี่น้องจ๋าแคปได้แคปจ้า ผู้ใดเข้ามาในคลิปสาวแอลมาติดตามสาวแอลนะคะ พี่น้องจ๋าใครที่เข้ามาในช่องสาวแอลมหาเฮงไม่ว่าจะเข้ามาดูหรือเข้ามาติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลกะภาวนานะคะสาธุขอให้เพิ่นได้ถือหวยรวยเบอร์ในช่องสาวแอลมหาเฮงสุขงวดนะคะ ให้เมิดหนี้เมิดสินนะคะให้แบ่งเบาภาระในครอบครัวของเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ามีความสุขหลายๆ ถูกหวยรวยเบอร์ ไปนำช่องสาวแอลมหาเฮงเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดี